วันนี้นะคะทุกคน หมูอ้วนจะพาทุกคนมารู้จักกับเปลของพวกเรานะคะ ราคาก็ไล่เลี่ยกันเหมือนกันเลยนะคะทุกคน ใครสนใจเปลอันไหนก็กดสั่งอันนั้นได้เลย เดี๋ยวจะทิ้งพิกัดไว้หลายๆ อันนะคะทุกคน เรามาเริ่มจากของพี่ยาย่า ของพี่ยาย่าเนี่ยก็จะเป็นแบบผ้าร่มนะคะ นี่ เป็นผ้าแล้วก็มีมุ้งนะคะ แล้วก็มาดูของหมูอ้วนนะคะทุกคน ของหมูอ้วนก็จะเป็นแบบนี้เลย เปลนวม มีมุ้งในตัวด้วย ของพี่จงก็ไม่มีมุ้งในตัวเนาะพี่จงเนาะ ของพี่จงก็เป็นผ้าร่มเปล่าๆ แบบนี้เลย ของพี่มั่วก็เหมือนของหมูอ้วน คล้ายๆ กัน คล้ายๆ กัน <laughs> ส่วนของวรวิทย์เนี่ย จะแพงที่สุดเลยนะคะทุกคน ราคาก็ 2,000 กว่าบาท แต่ก็เหมือนเต็นท์เลยนะคะทุกคน นี่วันนู้นไปนอนบนเขาวัวแล้วทำไฟไหม้นะคะ วรวิทย์ <laughs> มุ้งโดนไฟไหม้นะคะ ตื่นมาอีกทีนี่เหม็นไหม้นะคะ ก็เลยตื่นนะคะทุกคนนี่ ก็เดี๋ยวหมูอ้วนเนี่ยจะทิ้งพิกัดไว้ว่าใครสนใจเปลอันไหนนะคะ ก็กดดูได้เลยนะคะทุกคน